นี่คือถนนใน แขวงอัตตปือนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบสาม ตุลาคม เราเดินทางมาถึง แขวงอัตตปือแล้ว ให้ชมบรรยากาศ รอบๆเมืองอัตตปือครับ
อีเมเยอร์ โอ้เดี๋ยวนี่บ่ มันก็บ่ค่อยจื่อเว้ย บ่แม่นเรือนเรามาทางนี้บ่ หรือเราให้มาหาเราอยู่นี่ก่อน
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับ พวกเราพากันเดินลงแซปงลาย ซึ่งถนน
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ได้มาบ่ครับ
บ่ได้มาเที่ยวที่แล้ว โชเฟอร์ไม่กล้านำรถลงมากลัวขึ้นไม่ได้ ถนน ลื่น ถ้าฝนตกก็คงจะลื่น แต่ว่าถ้าแดดก็คงจะพอไปได้ นะครับ ตอนนี้เราก็คงจะเดินไป ประมาณ หนึ่งกิโลเมตร เพื่อชมน้ำตกแซปงลายที่สวยที่สุดในย่านอัตตปือ ซึ่งเป็น จุดหมายปลายทาง เป็น Amazing ที่ทริปนี้ที่พวกเรา ทั้งเก้า มุ่งมั่นที่จะถึง ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสอง สามสิบเจ็ดนาทีของวัน อาทิตย์ ที่ สิบสาม นะครับ เราก็มาเดินเดินลงจากที่จอดรถเพื่อจะมาแซปงลาย ซึ่งเป็นอันซีนสำหรับทริปนี้ เป็นน้ำตกที่สวยงามในย่านนี้ ซึ่งเป็น น้ำตก ที่ไหลมาจากภูเขา เขื่อน ผ่านแม่น้ำแซปงลายนะครับ ตอนนี้เราเดินลงมาประมาณ พันกว่าเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้มองไปด้านหน้าเริ่มจะเห็นน้ำตกแล้วนะครับ ผมเดินลงมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยตอนบ่ายๆ อากาศร้อน ตอนนี้มาถึงหน้าผาที่จะเริ่มมองเห็นน้ำตกอยู่ข้างหน้านะครับ นี่คือน้ำตกแซปงลาย ซึ่งอยู่ระหว่าง ภูเขาระหว่าง แขวงอัตตปือและก็ เมืองปากซองของลาว ซึ่งค่อนๆมาทางแขวงอัตตปือ ซึ่งถ้ามาพักที่แขวงอัตตปือก็จะเดินทางมาใกล้กว่าที่จะเดินทางมาจาก เมืองปากซองของสปป.ลาวนะครับตอนนี้ผมเดินอีกประมาณห้าร้อยเมตรที่มองเห็นข้างหน้านู้นนะครับน้ำตกสวยงามมาก ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเราเดินมาพอมองเห็นน้ำตกอันสวยงาม ค่อนข้างที่จะ มีความสุขใจขึ้นอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวจะถ่ายอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ บริเวณ น้ำตกแซปองลายซึ่งเป็น น้ำตกที่ ภู ตีนภูเขาไฟของ เมืองปากซองของลาวนะครับนี่คือน้ำตกแซปองลายนะครับเป็นอันซีนที่สวยงาม อตอนนี้เราอยู่หน้าน้ำตก อันแสนที่จะสวยงามแล้วก็เป็นสุดยอดของทริปนี้ที่เรามุ่งเดินทางมาจากอุบลราชธานีเรามาถึงที่นี่ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้ ผมอยู่ที่หน้าผาแห่งนี้นะครับหน้าผาซึ่งน้ำข้างบนนั้น เป็นน้ำตกตกลงมาหน้าผาไหลลงสู่แม่น้ำเซเปียน นะครับ ดูบรรยากาศอันสวยงามนะครับ นะครับตอนนี้บรรยากาศและก็ ทีมงานของเราทีมงานนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้วยกันวันนี้นะครับ นี่คือเซปองลาย นะครับเป็นหน้าผาสวยงามและน้ำตกอันสวยงาม เลยทีเดียวเป็นสุดยอดของการเดินทางในทริปนี้ครับ ให้ชมบรรยากาศไปรอบๆนะครับ ถึงแล้วครับน้ำตกแซปองลายนะครับแซปองลายนะครับนี่คือผมยืนอยู่หน้าผาซึ่งเป็นน้ำตกอันสวยงามส่วนฝั่งนู้น นะครับคือ เพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับ ยืนอยู่ โขดหินหน้าผาของเซปองลายซึ่งอยู่ที่รอยต่อระหว่างแขวง จำปาสักกับแขวงอัตตปืออยู่ระหว่างเมืองปากช่องกับอัตตปือนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าผา น้ำตกแซปองลายของแขวงอัตตปือนะครับ ยืนอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งที่ใกล้กับหน้าผามากที่สุด แต่ผมจะลองเดินไปอีกประมาณ สัก ยี่สิบเมตรเห็นจะได้ ก็คงจะไปเดินไปถึงจุดที่น้ำไหลลงมาจากหน้าผา ซึ่งเป็นน้ำตกแซปองลายแม่น้ำเซเปียนของแขวงอัตตปือในตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าผา หน้าน้ำตกแซปองลายที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ ซึ่งเป็นถ้าน้ำตกไหลลงไปก็จะเป็นแม่น้ำเซเซเปียน อ่าอยู่ในเขตของแขวงอัตตปือนะครับ ตอนนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบริเวณ ใกล้ๆหน้าน้ำตกนะครับผมก็ต้องเดินแต่นี้จะเป็นหินขรุขระหน่อยนะครับหินขรุขระหน่อย ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ ตอนนี้ก็จะ ให้คุณผู้ชมได้ชม บรรยากาศนี่คือ น้ำตกนะครับน้ำตกตอนนี้มาถึง จุดที่คิดว่าใกล้ที่สุด จุดที่ว่าใกล้ที่สุดเดี๋ยวจะให้ชมน้ำตกสวยๆนะครับตอนนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ สูงชันมาก นะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกจุดซะก่อนว่าจะอยู่จุดไหนที่จะหาบรรยากาศที่ ใกล้มากที่สุดของหน้าผาของน้ำตกแซปงลายนะครับ เดินอีกสักนิด นะครับตอนนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอเคครับ ตรงนี้ครับ เดินไปอีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่งอีกสักห้าเมตร อีกสักห้าเมตรนะครับ ตอนนี้เริ่มได้ไอของ น้ำตกนะครับ ตอนนี้เริ่มเห็นน้ำตก ฝั่งทางโน้นแล้วนะครับ น้ำตกแซปองลายเป็นอันซีนที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ